วันนี้ป๊อปจะพาทุกคนมาสัมผัสความเร็วแห่งอนาคตของอินเทอร์เน็ตกันนะคะ เริ่มกันที่หัวใจหลักของอินเทอร์เน็ตยุคใหม่เลยค่ะ นั่นก็คือไฟเบอร์ออปติกนะคะ ไฟเบอร์ออปติกคือเทคโนโลยีที่ส่งข้อมูลด้วยสัญญาณแสง ทำให้ข้อมูลวิ่งได้เร็วมาก เร็วกว่าสายทองแดงแบบเดิมหลายเท่า แถมยังมีความเสถียรสูง ไม่ถูกรบกวนจากคลื่นไฟฟ้า ใช้งานได้ลื่น ไม่มีสะดุดค่ะ ต่อมาคือเทคโนโลยีไร้สายตัวท็อปแห่งยุค Wi-Fi 7 นี่คือมาตรฐาน Wi-Fi แห่งอนาคต ที่ช่วยเพิ่มความเร็ว ลดความหน่วง และรองรับอุปกรณ์ได้พร้อมกันจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นมือถือ แท็บเล็ต สมาร์ททีวี หรืออุปกรณ์สมาร์ทโฮมทั้งบ้าน ก็ใช้งานพร้อมกันได้สบายๆเลยค่ะ เมื่อไฟเบอร์ออปติกทำงานคู่กับ Wi-Fi 7 ผลลัพธ์ก็คือ ความเร็วระดับกิกะบิตบวก เหมาะมากสำหรับการสตรีมวิดีโอระดับ 8K เล่นเกมออนไลน์แบบเรียลไทม์
สมัครวันนี้รับชมบอลพรีเมียร์ลีกฟรี 3 เดือนโทรเลย 098-163-904 คอมเมนต์ใต้คลิปเลยกลับมาแล้ว
ทำงานที่บ้าน ประชุมออนไลน์ หรือบ้านอัจฉริยะในยุคใหม่
กระตุกอีกแล้วเหรอ แค่เปลี่ยนมาใช้ AIS 3BB ไฟเบอร์แท้
สรุปง่ายๆเลยนะคะ ถ้าอยากได้อินเทอร์เน็ตที่เร็ว
ดี ค่าหมด ลื่นปรืดเล่นเกมกระตุกบอกลาได้เลยไฟเบอร์แท้
แรง เสถียร
โหลดไวไม่มี
และพร้อมใช้งานในอนาคต
lag สมัครวันนี้ รับสิทธิ์ดูบอล
ไฟเบอร์ออปติกบวก Wi-Fi 7 คือคำตอบของคนยุคดิจิทัลค่ะ ติดตามป๊อปไว้เลยนะคะในช่อง Pop Net Channel เดี๋ยวจะเอาความรู้ดีๆเรื่องเทคโนโลยี มาเล่าให้ฟังแบบเข้าใจง่ายอีกแน่นอนค่ะ